ภารกิจวันนี้คือการเดินสู่การต้านคาสิโน คือการสร้างบันไดขั้นที่2เพื่อนำไปสู่บันไดขั้นที่3เฉพาะหน้านี่บันไดขั้นที่2มันต้องเตะคาสิโนกันเสียก่อนวันที่9เขาจะเอาเข้าสภาเป็นที่ชัดเจนแล้วประกาศชัดเจนว่าวันที่9เป็นวาระแรกเป็นวาระแรกที่เขาต้องพิจารณากันดังนั้นจึงเกิดปรากฏการณ์พี่น้องทั้งประเทศเกิดปรากฏการณ์พี่น้องทั้งประเทศเขาประกาศจุดยืนแสดงพลังกันที่ศาลากลางจังหวัดในแต่ละจังหวัดพรุ่งนี้คณะของเราจะแจ้งครม.ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ก่อนแต่ไม่ได้บอกมาตราไหนเดี๋ยวเขาไหวตัวทันเหมือนกรณีของกิติรัตน์ ณ ระนองพรุ่งนี้เราจะยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษครม.ทั้งคณะว่าคุณผลักดันพรบคาสิโนเข้าสภาคุณทำผิดกฎรัฐธรรมนูญชัดเจนมากมันต้องรับผิดชอบทั้งคณะรัฐมนตรีพรุ่งนี้สาระสำคัญจึงอยู่ที่การแสดงพลังยื่นเอกสารว่าครม.ถูกตักเตือนแล้วจากพี่น้องประชาชนพรุ่งนี้จะเฉลยว่ามาตราไหนบ้างวันนี้ไปเฉลยไม่ได้เดี๋ยวก็ไหวตัวทันเหมือนก็นี่กิติรัตน์ ณ ระนองเมื่อยื่นไม่ได้ไม่ยอมปฏิบัติวันที่9เขายังดึงดันเอาเข้าสภาเราก็จะยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษสสทั้งสภาเช่นเดียวกันแล้วนักกฎหมายของเราฝีมือฉกาจทั้งนั้นนี่จะเป็นมาฆบูชาของนักกฎหมายเป็นมาฆบูชาของฝ่ายกฎหมายของประชาชนที่ร่วมไม้ร่วมมือกันโดยไม่ได้นัดหมายไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เก่าๆด้านนิติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นอดีตศาลไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเขามาร่วมไม้ร่วมมือกันในการร่างคำร้องนี้ดังนั้นเนี่ยมีความมั่นใจเพราะว่าครูบาอาจารย์ใหญ่ๆทั้งนั้นเป็นผู้เสนอเป็นผู้เขียนพรุ่งนี้ร้องทุกข์กล่าวโทษสภาขออภัยรัฐบาลกันเสียก่อน9 โมงเช้าเรามาเจอกันที่นี่เป็นคืนวันศุกร์ดิบวันที่8 เมษายนวันที่9 เมษายนวันเผาจริง9 เมษายนถ้าเขายังยืนยันก็ไปทั้งรัฐบาลและไปทั้งสภาครับพี่น้องครับนี่แค่หมัดที่หนึ่งนะยังมีอีกมาตราหนึ่งที่ต้องยื่นกันอีกแล้วต้องพิจารณาภายใน15 วันด้วยผมก็บอกแล้วว่าความถูกต้องเนี่ยมันจะมาก่อนความจริงมันจะมาก่อนอาจจะมาช้าเพียงแต่ว่าความจริงมันปรากฏในสังคมไปเรื่อยๆแล้วเราเป็นคนพูดความจริงให้มันปรากฏคนจะร่วมความจริงจำนวนมากเราจะเดินหน้าด้วยความจริงไม่ว่าคนกี่คนจะมากน้อยขนาดไหนแต่วันนี้ผมเชื่อว่าไอ้ที่ปรามาสพวกเราอะม็อบจุดไม่ติดมันไม่ได้ติดแค่จำนวนคนที่นี่แต่ไฟมันเกิดขึ้นทั้งประเทศ